ใครที่บอกว่ารถจมน้ำมิดคัน ประกันจะจ่ายคืนให้แค่ 70% หยุดเชื่อเลยนะครับ คุณกำลังโดนหลอก ฟังคลิปนี้ให้จบ ก่อนจะเซ็นรับเงินแล้วมานั่งผ่อนกุญแจเปล่าๆไปตลอดชีวิต เฮียชวนคิดครับ ในวงการประกันเนี่ยเลข 70 กับ 100 มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ 70% เนี่ยก็คือเกณฑ์ความเสียหายว่าถ้ารถพังเกิน 70% ของทุน ประกันจะตีคืนให้เป็นซากรถ อันเนี้ยถูกต้องเลยนะครับ แต่ตอนจ่ายเงินคืนเนี่ยกฎหมายบังคับให้จ่ายคืน 100% เต็มของทุนประกันครับ ไม่ใช่จ่ายแค่ 70% ตามความเสียหาย ถ้าพนักงานคนไหนนะครับมาบอกเราว่าพี่ครับเคสนี้ทางเราช่วยได้แค่ 70% เราก็ตอบกลับไปแบบนิ่มๆนะครับ ว่าเดี๋ยวพี่คุยกับคปภ.ก่อน ท่าทีพนักงานคนนั้นจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ แต่ข่าวร้ายเนี่ยส่วนใหญ่ทุนประกันที่ทำมันมักจะน้อยกว่าหนี้ที่เราติดไฟแนนซ์อยู่ เงินที่ได้จากประกัน 700,000 หนี้เหลือ 850,000 สินไหมที่ได้มาจะจ่ายตรงเข้าไปที่ไฟแนนซ์หมดเลยนะครับ เราไม่มีรถขับแถมยังเหลือหนี้อีก 150,000 แต่อย่าเพิ่งสติแตกไปนะครับ ทำตามสูตรเฮีย3ขั้นตอนนี้นะครับ เพื่อเจ็บตัวน้อยที่สุด สูตรแรกนะครับก็คือเช็คยอดปิดบัญชีก่อนนะครับ อย่าดูยอดหนี้ที่อยู่ในแอปเนี่ยอันนั้นมันรวมดอกเบี้ยล่วงหน้าแล้ว ให้เราโทรไปถาม call center นะครับว่ายอดปิดบัญชีวันนี้เท่าไหร่ดอกเบี้ยมันจะลดลง 2 ก็คือขอ haircut เราบอกเขาไปตรงๆเลยว่ารถเนี่ยไม่มีละ เงินประกันคุณก็ได้ไปแล้ว ส่วนต่างที่เหลือเนี่ยตรงนี้ขอลดจบไปเลย ดีกว่ามานั่งฟ้องร้องกันนะครับ เพราะว่าฉันก็เป็นผู้ประสบภัย ข้อ 3 นะครับ ขอคืนเบี้ยประกัน กรมธรรม์มันจบไปละ แต่เงินส่วนที่เหลือเนี่ยมันยังไม่จบ เราขอคืนเบี้ยได้ตามวันที่เหลือครับ ข้อสุดท้ายเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับ ระหว่างทำเรื่องเคลมเนี่ยห้ามหยุดผ่อนเด็ดขาด ระหว่างรอให้เรื่องจบ ถ้าหยุดผ่อนเนี่ยอาจจะโดนค่าปรับล่าช้า ค่าติดตามทวงถาม แถมเครดิตบูโรอาจจะเสียนะครับ กัดฟันจ่ายไปก่อนแล้วค่อยไปเคลียร์เงินคืนตอนปิดบัญชี รู้ไว้จะได้ไม่เสียเปรียบใครนะครับ ใครที่มีเพื่อนรถจมน้ำนะครับ แชร์คลิปนี้ไปช่วยเขาด่วนเลยนะครับ เฮียชวนคิดกดติดตามไว้ได้คิดแน่นอน ฝากกดติดตามช่องเฮียชวนคิดไว้ด้วยนะครับ